ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองได้มาร่วมในพิธีส่งร่างอันไร้วิญญาณของคุณหมอสัมพันธ์ก๋องเงิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจอมทองซึ่งท่านเกษียณอายุราชการพร้อมลุงแดงใน ปีนี้ก็คือ 1 ตุลาคม 2566 เราได้ไปร่วมกิจกรรมในงานเลี้ยงเกษียณของกระทรวงสาธารณสุขในหลายๆเวที ได้เจอกันถ่ายรูปร่วมกันท่านเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดีมากๆใครเห็นก็มีความสุขใครเห็นก็รักวันนี้ได้มาร่วมงานของท่านแล้วเห็นคนมาร่วมงานเยอะมากๆแสดงถึงสิ่งที่ท่านประพฤติตัวมาตลอดนั้นทำให้คนรักและมาส่งท่านเป็นจำนวนมาก วันนี้หนึ่งคนตายล้านคนต้องตื่นขึ้นมาจากการเสียชีวิตของคุณหมอสัมพันธ์ในวันนี้ลุงแดงอยากให้ทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ประมาทกับความตายโดยให้มีสติทุกครั้งในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่แม้แต่การกินอาหารก็ต้องมีสติ สติมาปัญญาจะเกิดมีสติรู้ตัวจะเกิดปัญญารู้คิด วันนี้ขอให้การตายของคุณหมอสัมพันธ์ก๋องเงินซึ่งเป็นผู้ที่มีคุณงามความดีได้เตือนสติให้พวกเรามีสติแล้วใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต อย่าลืมว่า4คนหาม3คนแห่คนเดียวนอนแคร่2คนไปส่ง4คนหามนั่นก็คือคนเราเกิดมาประกอบไปด้วยธาตุทั้ง4คือดินน้ำลมไฟประกอบมาเป็นตัวเรา3คนแห่ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีอะไรจริงแท้แน่นอนคนเดียวนอนแคร่ก็คือวันนี้รักกันขนาดไหนคุณหมอสัมพันธ์ต้องไปคนเดียว แต่2คนไปส่งก็คือบุญกับบาปเพราะฉะนั้นคุณหมอสัมพันธ์เป็นผู้ที่มีบุญมากๆลุงแดงในฐานะที่เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลลำปางได้รู้จักได้สัมผัสกับท่าน ขอชื่นชมในคุณงามความดีของท่านและขอให้การตายของท่านนั้นเตือนสติพวกเราหนึ่งคนตายล้านคนตื่นต้อง มีสติรู้ตัวปัญญารู้คิดดูแลขันธ์ห้าของตัวเองให้ดีก็คือรูปนามเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือกายนามก็คือใจวันนี้หน้าที่ของการเกิดเป็นคนดูแลกายและใจของเราให้ดีให้มีความสุขก่อนที่จะไปดูแลคนอื่น ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ทั่วๆกันนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง